วัดพวงมาลัย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรี เดิมชื่อวัดถ้ำเขาอีโก้ วัดแห่งนี้ได้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม โดยพระครูวินัยธรรมแก้วพรหมสโรหรือที่รู้จักกันในนามหลวงปู่แก้ว มีหลายสิ่งถูกสร้างขึ้นเพิ่มเติมมากมายในเวลาต่อมา แต่มีสิ่งหนึ่งที่กำเนิดขึ้นมาพร้อมกับวัด และอยู่คู่กันมาตลอด นั่นก็คือเจดีย์หลวงปู่แก้วเจดีย์หลวงปู่แก้วประดิษฐานอยู่บนยอดเขาอีโก้ ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดเพชรบุรี ความสูง เก้าร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ผ่านไปร้อยกว่าปี เจดีย์ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา และอาจเกิดจากโดนฟ้าผ่า เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีสายล่อฟ้า แต่ถึงเจดีย์จะชำรุดทรุดโทรมเพียงใด ก็ยังเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนทั้งระแวกใกล้เคียงและจากทั่วทุกสารทิศ นี่คือบางส่วนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คนของผู้พิชิตยอดเขาอีโก้ในวันนี้ เพื่อขึ้นมาสักการะเจดีย์หลวงปู่แก้วบางท่านก็เป็นจิตอาสาด้วยการเก็บกวาดรักษาความสะอาด เมื่อนมัสการเจดีย์แล้วจากนั้นก็เพลิดเพลินกับทัศนียภาพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาของเมืองเพชร โดยปราศจากสิ่งบดบังใดๆพระครูวินัยธรเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันที่พวกเราเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อ ได้ปรารภว่าอยากให้มีการสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ครอบองค์เจดีย์เดิม เพื่อให้เป็นศูนย์รวมความศรัทธาของสาธุชนสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน แต่การที่จะขนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างขึ้นไปสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่นั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ขนาดขึ้นเขาตัวเปล่าต้องใช้เวลาถึงสามชั่วโมง
โชคดีนะได้สาวขึ้นสาวขึ้น
นั่นนั่นนั่นถ้าไม่ได้ขึ้นเขาอีโก้ไม่รู้ว่าตัวเองสาว
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองได้สาว
ใช่
บางช่วงก็เดินขึ้น บางช่วงต้องปีนป่าย ถึงจะเหนื่อยเพียงไหน ก็ยังยิ้มสู้ด้วยแรงศรัทธา
ต้องจิบนะตัวแล้วฉะนั้นถ้าร่างกายขาดน้ำมันจะเป็นตะคริว
พี่สองคนนี้นะครับ มาดูดูกันมาด้วยใจจริงๆ รองเท้าแตะนะครับ
ใส่รองเท้าลำลอง จะเดินขึ้นเขาอีโก้ได้ลำบากมาก ควรสวมรองเท้าผ้าใบขึ้นนะคะ ขนาดรองเท้าผ้าใบยังทิ้งเศษซากเอาไว้เลย หลวงพ่อจึงดำริที่จะสร้างบันไดจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ขั้น ขึ้นสู่ยอดเขาอีโก้ เพื่อให้การก่อสร้างพระเจดีย์องค์ใหม่ทำได้ง่ายขึ้น และยังเป็นการอำนวยความสะดวกแก่พุทธศาสนิกชน ที่จะขึ้นไปนมัสการพระเจดีย์ด้วยค่ะ จึงขอเป็นสะพานบุญ เชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วมบริจาคเพื่อสร้างบันไดขึ้นสู่ยอดเขาอีโก้ตามกำลังศรัทธา หรือบริจาคขั้นละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านสามารถติดต่อเพื่อบริจาคได้โดยตรงที่วัด หรือตามหมายเลขบัญชี ตามประกาศเชิญชวนของวัดพวงมาลัย ซึ่งเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่ตลอดไป ขออนุโมทนาค่ะ